สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวกล้อง เจ็ดสิบ ไม เอ แปดร้อย เอส และก็กล้องตัวใหม่ เจ็ดสิบ ไม เอ แปดหนึ่งศูนย์ HDR นะครับ มาดูกันว่ากล้องซีรีส์ เอ แปดร้อย เนี่ยหรือ a800s กับ a810 HDR เนี่ย ทั้งสองรุ่นเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขคำตอบกัน สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ ตอนนี้กล้อง เจ็ดสิบ ไม a800s กำลังมีตัวใหม่ออกมาเรียกว่า a810 HDR นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เจ้าตลาดเดิม ตอนนี้กล้องซีรีส์แปดร้อยนะครับ จะเรียกได้ว่า เจ็ดสิบ ไม a800s กับ เจ็ดสิบ ไม แปดหนึ่งศูนย์ HDR ตอนนี้ มีทั้งคู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถและก็ฟีเจอร์ต่างๆของกล้องทั้งสองตัวนี้ แบบการใช้งานจริงว่าเฮ้ยมัน กล้องตัวนี้คุณสมบัติมันเป็นยังไง แล้วเราต้องใช้กล้องตัวนี้ไหม หรือเราจะเลือกกล้องตัวไหนดีในการติดกล้องรถของเรา คลิปนี้มีคำตอบ อธิบายง่ายๆ ภาษาชาวบ้านเลย มาดูกัน คลิปนี้นะครับก็จะมาดูระหว่างกล้อง เจ็ดสิบ ไมนะครับ ตัวท็อปของแบรนด์นี้ทั้งสองตัวนะครับ ไม่ว่าใครจะบอกว่าตัวไหนท็อปกว่ากันนะครับ แต่ว่า ผมจะบอกเลยว่ากล้องทั้งสองรุ่นเนี่ยเป็นตัวท็อปแบบเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมวางกล้องไว้ด้านหน้าทั้งสองตัวแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น a800s ตัวนี้เป็น a810 HDR นะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวกล้องนะครับ โดยปกติเวลาเรากวาดสายตามองแล้วเนี่ย กล้องทั้งสองตัวเนี่ย เหมือนกันเลยนะครับ ไม่แทบไม่มีความแตกต่างในเรื่องของ body เลย เห็นไหมครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้ากล้องด้านนี้ ด้านที่เป็นจอภาพนะครับ เป็นกล้องที่ใช้จอ ไอ พี เอส ระดับ สาม นิ้ว เช่นเดียวกัน ความละเอียดกล้องหน้า สี่ เค ความละเอียดกล้องหลัง Full เอช ดี เหมือนกันเลยนะครับ แล้วมันมีความแตกต่างตรงไหนนะครับ ตรงนี้นี่ก็คือมันสามารถ ให้ความสว่างของภาพได้มากกว่านะครับ เก็บรายละเอียดของภาพได้มากกว่ารุ่นเดิมนะครับ แน่นอนแหละมันแพงกว่าหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆของ กล้องตัวนี้กัน แต่ก่อนอื่นเลย ผมจะให้ดูว่ากล้องตัวนี้มันเหมือนกัน แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันแตกต่างกันนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ เวลาเราสังเกตกล้องทั้งสองรุ่นนี้นะครับ กล้องหลังเป็นคนละรุ่นกัน ตัวนี้เป็น อาร์ ซี ศูนย์หก นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น อาร์ ซี สิบสอง ใกล้เคียงกันแต่ไม่เหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ อาร์ ซี ศูนย์หก ตัวนี้ อาร์ ซี สิบสอง ตัวนี้เป็นของ a800s ใช้กล้องหลังแบบ อาร์ ซี ศูนย์หก นะครับ เป็น Full เอช ดี นะครับ ส่วนตัว เอ แปดหนึ่งศูนย์ ตัว HDR นี้นะครับ กล้องหลังเป็น อาร์ ซี สิบสอง นะครับ ตัวนี้กล้องหลังมี HDR นะครับ แล้วก็กล้องหลังให้ความละเอียดแบบ Full เอช ดี เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ กล้องหลังไม่เหมือนแล้ว กล้องหน้ามีรายละเอียดเล็กน้อยที่ไม่เหมือนกัน นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ จากแป้น ความสูงของแป้นของกล้องนะครับ ความสูงของแป้นตัวนี้ ตัว แปดหนึ่งศูนย์ แป้นจะสูงกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ ที่เขาทำให้มันสูงกว่าเนื่องจาก นี่เลนส์ของกล้องนะครับ เห็นไหมตำแหน่งของเลนส์กล้อง มันสูงกว่ากัน นะครับ ขนาดมันก็จะใหญ่กว่า ขนาดมันใหญ่กว่า นะ ขนาดของเลนส์นะครับ ขนาดของกล้องใกล้เคียงกัน แต่ขนาดของหน้าเลนส์มันใหญ่กว่า อ่ะ นี่ในส่วนของ ฮาร์ดแวร์นะครับ กล้องบอกไปแล้วว่าแป้นมันต้องสูงกว่าเดิมนะครับ เนื่องจากขนาดของตัวเลนส์เนี่ย มันสูงและมันกว้างกว่าเดิมนะครับ แต่ว่ามิติของตัวกล้องไม่ได้แตกต่างกันนะครับ มิติเท่าเดิม ขนาดหน้าจอเท่าเดิมคือ ไอ พี เอส สาม นิ้ว นะครับ ส่วนฟีเจอร์เด่นๆนะครับ กล้อง เอ แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ใช้เซ็นเซอร์ Sony นะครับ ตัว a800s ก็ใช้เซ็นเซอร์ Sony เช่นเดียวกัน แต่มันคนละรุ่นนะครับ a800s ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่หนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ สี่ เค แท้นะครับ พอมาตัว เอ แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้ที่เราเราเรียกว่า เอ แปดหนึ่งศูนย์ HDR เนี่ย เพราะว่ามันใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกเจ็ดแปด ตัวนี้เป็นซีรีส์หก แต่ตัวนี้เป็นซีรีส์สี่ นะครับ ทั้งสองซีรีส์นี้ ให้ภาพ สี่ เค เช่นเดียวกัน แต่ตัวซีรีส์หกเนี่ยนะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกเจ็ดแปด เนี่ยเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ เป็นซีรีส์ใหม่ของเซนเซอร์ Sony เป็นตัวท็อปว่างั้นเถอะตอนสำหรับตอนนี้นะครับ มีฟังก์ชันต่างๆในตัวเซนเซอร์นี้นะครับ ก็เป็นขนาดของรูรับแสงก็จะเป็นขนาดใหญ่เป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็เมื่อรูรับแสงใหญ่ขึ้น ภาพที่ได้ก็ออกมาชัดเจนแล้วก็สว่างยิ่งขึ้น เพราะว่ารูรับแสงเนี่ยมันสามารถเก็บภาพด้านหน้าได้มากขึ้น เก็บแสงได้มากขึ้น ดังนั้นภาพก็จะชัดกว่านะครับ ก็พูดง่ายๆว่าชัดกว่าตัว เอ แปดร้อย นิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Image Sensor หรือเซนเซอร์รับภาพนะครับของทั้งสองรุ่นใช้เซนเซอร์ Sony แบบเดียวกันนะ แต่ว่าตัวนี้ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่หนึ่งห้า ตัวนี้ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกเจ็ดแปด ตัว เอ แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นกล้องที่มีระบบ HDR ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ก็คือมันทำให้ภาพกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ย สว่างและชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยระบบตัวนี้ มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ระบบ HDR เนี่ย ปกติแล้วกล้องทั่วๆไปจะมีเฉพาะกล้องหน้านะครับ กล้องหลังไม่ค่อยมีใครเอาระบบนี้ไปใส่นะครับ ด้วย เรื่องของราคาด้วยเรื่องของประสิทธิภาพในการประมวลผลนะครับ ตัวนี้ จัดการมาให้แล้ว HDR สอง Channel ก็คือทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ระบบที่ ให้ความสำคัญสำหรับตัวกลุ่มของ เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ ก็จะเป็นระบบ แจ้งเตือนต่างๆนะครับ แจ้งเตือนคันหน้าเคลื่อน แจ้งเตือนใกล้ชนคันหน้านะครับ แจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ ระบบนี้ก็มีใน เอ แปดหนึ่งศูนย์ เช่นเดียวกัน แต่ว่า เอ แปดหนึ่งศูนย์ มีฟีเจอร์มากกว่าเดิมนะครับ มีเรื่องของ อัลกอริทึมหรือ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาประมวลผลร่วมด้วยนะครับมันจะสามารถเตือนเรื่องของคนเดินเท้าและก็รถจักรยานได้ด้วย นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่เขาใส่มาในตัวกล้องติดรถยนต์นะครับ ซึ่งฟังก์ชันพวกนี้ มีในรถยนต์รุ่นใหม่ๆอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวเนี้ยเขาจับฟังก์ชันนั้นนะยัดใส่มาในตัวกล้องนี้ด้วยนะครับทำให้กล้องติดรถยนต์มีความสามารถมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มันตอบโจทย์ในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นที่มีคนขี่จักรยาน มีคนเดินเท้า แล้วเราใช้รถใช้ถนนกันเยอะขึ้นนะครับ ดังนั้นกล้องมันก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็มันก็จะแจ้งเตือนเรา ให้เรารู้ก่อนกันเราเผลอนะครับสำหรับตัวนี้ เอ แปด หนึ่ง ศูนย์ นะครับ เอ แปดร้อย รู้แล้วระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ ก็แจ้งเตือน สาม แบบนะครับ ตัวนี้มีเพิ่มเข้ามาเรื่องของ คนเดินเท้ากับจักรยานนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูว่า มีอะไรอีกที่ กล้องตัวนี้อัปเกรดขึ้นมานะครับ ก็มีเรื่องของระบบจอดรถนะครับ ระบบจอดรถตัวนี้ เมื่อเราใส่สายบันทึกแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเข้าไปนะครับ กล้องก็จะทำงานตอนที่เราดับเครื่อง มี สอง แบบนะครับ แบบที่หนึ่งคือตรวจจับแรงกระแทกนะครับสำหรับ เอ แปดร้อย เอส นะครับ จอดอยู่แล้วมีคนมาชนปึ้ง กล้องติดขึ้นมาบันทึกนะครับ ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ ส่วนระบบที่สองคือระบบการถ่ายภาพแบบ Time Lapse นะครับ ตัวนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เอ แปดร้อย เอส ถ่าย หนึ่ง วินาทีต่อ หนึ่ง ภาพไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาเรียงต่อกันเป็นวิดีโอให้เราเห็น นะครับ นี่ เอ แปดร้อย เอส เมื่อใส่สายบันทึกจอด สายบันทึกจอดเป็นออปชันนะครับ ลูกค้าต้องสั่งเพิ่มรุ่นใครรุ่นมันนะครับ มาดูตัวนี้บ้างนะครับ ตัวนี้ เอ แปด หนึ่ง ศูนย์ นะครับ เอ แปด หนึ่ง ศูนย์ มีสายบันทึกจอด สอง แบบ แหม ตัวนี้มี สอง แบบนะครับ แบบที่หนึ่ง เป็นสายบันทึกจอดแบบธรรมดานะครับ เรียกแบบผมเลย ใครจะไปเรียกโค้ดเรียกอะไร เดี๋ยวมันงง นะครับ เรียกเลย สายบันทึกจอดของ เอ แปด หนึ่ง ศูนย์ มี สอง แบบ สายแบบธรรมดา ทำให้กล้องมีความสามารถตอนจอดรถดับเครื่อง สายบันทึกจอดอีกแบบหนึ่งคือสายบันทึกจอดแบบ สี่จี คือเป็นสายที่ใส่ซิมเข้าไปได้ ทำให้กล้องตัวนี้สามารถ ส่งภาพออนไลน์มาให้เราดูได้ ขณะที่เราจอดรถและเราไม่ต้องอยู่กับตัวรถ เราอยู่ตรงไหนก็ได้ เราก็จะเห็นภาพ ผ่านสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์ของเรา นะครับ เราสามารถเรียกดูได้ และในอนาคตกล้องตัวนี้จะสามารถ tracking ได้ด้วยนะครับ หมายความว่าเราสามารถ กดค้นหารถจากมือถือเราได้ว่ารถอยู่ตรงไหน เพราะว่าตัวกล้องตัวนี้ สามารถรับสัญญาณดาวเทียมได้ สาม ดวงนะครับ มีทั้ง จี พี เอส มีทั้งดาวเทียมดวงอื่นอีก สอง ดวงนะครับ ทำให้ความแม่นยำในการระบุตำแหน่ง มีมาให้นะครับ แต่ถ้าจะใช้ระบบ tracking ต้องใช้สายบันทึกจอดแบบใส่ซิมนะครับ อ่ามีสายแบบสายสองแบบนะแบบที่ธรรมดากับแบบที่เป็น สี่จี ใส่ซิมนะครับดังนั้นถ้าใช้สาย สี่จี หรือสายที่ใส่ซิมลูกค้าต้องมีซิมโทรศัพท์เตรียมตัวไว้อีกอันหนึ่งนะครับโอเคสำหรับ เอ แปดร้อย เอส และ เอ แปดหนึ่งศูนย์ HDR นะครับเห็นภาพทั้งหมดแล้วอุปกรณ์ข้างในนะครับก็จะมี หัวชาร์จนะครับสายชาร์จกล้องหน้าสายกล้องหลังแล้วก็อุปกรณ์เก็บสายกับ สาม เอ็ม สำรองฟิล์มรองกระจกเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันแตกต่างกันตรงที่ ระบบการจ่ายไฟนะครับตัวนี้ใช้สาย ยู เอส บี ประเภท ยู เอส บี Type C แล้วนะครับส่วนตัวนี้ยังเป็น Micro ยู เอส บี อยู่ นะครับใช้คนละแบบกันแล้วนะครับตัวนี้ใช้ ยู เอส บี แบบ Type C นะครับหัวชาร์จยังเป็นตัวเดียวกันนะครับสายชาร์จกล้องหน้าเท่านั้นที่เปลี่ยนไป นะครับแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆเดี๋ยวภาพจากกล้อง เราจะ มาขึ้นให้ดูนะครับว่า เอ แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยให้ภาพเป็นยังไงในการขับขี่ในปัจจุบันนะครับเมื่อเทียบกับ a แปดร้อย เอส เดี๋ยวดูท้ายคลิป ตามมา ตอนนี้นะครับตอนนี้เราก็ ออกมาทดสอบตัวกล้องติดรถยนต์นะครับตอนนี้ข้างหน้ารถเรา ติดกล้องไว้สามรุ่นนะครับก็จะมี ddpai แซด ห้าสิบ นะครับมาเป็นส่วนร่วมด้วยนะครับจริงๆแล้วฟังก์ชันวันนี้เราจะทดสอบ ตัวกล้องหน้าของ 70mai A แปดร้อย แล้วก็ 70mai A แปดหนึ่งศูนย์ HDR นะครับ ว่าไอ้กล้องทั้งสองรุ่นเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรภาพที่บันทึกได้เนี่ย มันจะออกมาแตกต่างกันอย่างไรก็จะได้เห็นว่า เอ่อภาพแต่ละกล้องออกมาเป็นแบบใดนะครับการรีวิวของผมก็จะไม่เหมือนคนอื่นนะครับผมจะไม่บอกว่า กล้องตัวไหนชัดกว่ากันกล้องตัวไหนดีกว่ากันนะครับมันแล้วแต่คนที่ต้องการจะติดตั้งนะครับคนนี้อยากจะใช้กล้องรุ่นนี้คนนี้งบประมาณถึงกล้องรุ่นนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้แค่ให้เห็นภาพว่า เอ่อตัวกล้องเวลา ใช้งานจริงแล้วเนี่ย ภาพออกมาเป็นยังไงโดยที่เราไม่ได้ปรับแต่งรูปภาพนะครับก็ปล่อยไปตามปกติเลย ตอนนี้นะครับก็จะเป็น ช่วงเย็นนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ที่เราเทสกล้องอยู่นะครับก็ อยู่ในช่วงรถติดถ้าวิดีโอที่เรา แคปจากภาพกล้องติดรถยนต์มาช่วงรถติดเนี่ยทุกอย่างมันก็ชัดกล้องห้าร้อยก็ชัดนะครับ ถึงผมถึงเทสวิดีโอที่รถวิ่งเยอะๆรถวิ่งอยู่ ความเร็วประมาณหนึ่งนะครับก็จะเห็นภาพความเป็นจริง